สวัสดีครับ พบกับช่อง NVz Channel ครับ รีวิว unbox วันนี้เราจะมาแกะกล่องกันเช่นเคยนะครับ ว่าสินค้าที่ซื้อมามันตรงปกหรือเปล่านะครับ สินค้าราคาถูกนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีเสมอไปนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับ อันนี้คือ กระเป๋านะครับ ใส่วิ่งนะครับ ก็เอาไว้สำหรับใส่มือถือหรือว่ากระเป๋าตังค์กุญแจรถอะไรเงี้ยครับ เวลาเราวิ่งจ็อกกิ้งหรือว่าออกกำลังกายรอบหมู่บ้านเอยสวนสาธารณะเอยนะครับ จะได้มีของติดตัวไปด้วยได้นะครับ ปกติวิ่งก็จะไม่ได้พกมือถือกันนะ แต่อันนี้มันอาจจะช่วยให้เราแบบว่านะครับ ใส่ไปได้ด้วยนะครับ วิ่งไปด้วยนะครับ ก็เห็นราคามันถูกนะครับ แล้วก็ดูรูปแล้วมันก็สวยดีนะครับ เลยลองทดลองซื้อมานะครับ ซิปมันเป็นลักษณะที่คล้ายๆกับว่าเป็นซิปกันน้ำด้วยนะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้อง ลองเอาน้ำราดดู <laughs> แต่อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนนะครับเนี่ยครับซูม ผิวสัมผัสนวลเนียนนะครับ อันนี้ผมซื้อมาให้แฟนแล้วเลยเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็นที่ใส่หูฟังสายลอดออกมานะครับ ด้านหลังโอ้ดีเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้กองแก๊งนะผมว่าแต่ราคามันถูกมากไงนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอเสมอนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ หลักสิบหลักร้อยแล้วแต่ เขาเรียกว่าโค้ดส่วนลดที่ท่านได้ กดกันทันแล้วกันนะครับ ซื้อออนไลน์มันพิเศษตรงนี้แหละนะครับ อันนี้สีแรกนะครับ สีชมพูนะครับ สวยน่ารัก เนียนมากนะครับ ชอบนะครับ อันนี้ของผมเองนะครับ สีดำนะครับ ปึ๊บนะ สีดำก็จะเป็นทรงนี้แบบนี้เหมือนกันนะครับ โอ้ยมันเนียนอะ ว้าวนวลเนียนมากนะ ก็ให้เห็นกัน ชัดๆอีกนิดนึงนะครับซิป ข้างในเป็นยังไงอ๋อเมื่อกี้เราไม่ได้เปิดข้างในให้ดูนะ นี่ อ๋อมันกันเหงื่อเราเข้าไปเนาะมันเป็นคล้ายๆกับผ้าใบนะครับ น่าจะกันน้ำเข้าไปนะ นี่ผมว่ามันโอเคนะครับ โอ้เทียบกับราคาแล้วก็ทรงดีไซน์ทุกอย่างเนาะ โอเคนะครับ สวยงามนะครับ นี่น่าจะเป็นแถบสะท้อนแสงนะ สีออกเงินเนี่ยนะครับน่าจะสะท้อนแสง มาดูนี่ด้วยนะครับ นี่ไอตัวล็อกนี่ก็โอเค สายปรับได้นะครับ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น มีตัวรัดสายตรงนี้อีกนะครับละเอียดไปอีก แล้วก็เลื่อนได้เนาะ ก็เลื่อนได้ตามปกติ โอเคนะครับ ถ้ารีวิวภายนอกก็จะประมาณนี้นะ นี่ ถ้าชอบยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ อันนี้ซื้อมาตรงปกแล้วก็สวยงามอย่างที่คิดจริงๆ นะครับ ก็ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองสั่งซื้อดูนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูก่อนแล้วกัน ว่าไซส์มันประมาณเท่าไหร่เนาะ มาวัดขนาดกันนะครับ เอาเป็นว่าวัดสีชมพูแล้วกันเนาะ มันขนาดเท่ากัน หน้ากว้างนี่ประมาณกี่เซน ปึ๊บ 11 เซนนะครับ ตีไปตรงนี้ประมาณ 10 เซน ตรงนี้นะ ตะเข็บ 11 เซนตรงนี้นะ แล้วก็กระเป๋าอันนี้ก็ประมาณสัก 23 เซนนะครับ นี่ กระเป๋าเล็กๆ ก็ประมาณสัก 10 เซนนะครับ อันนี้วัดหน้าแคบเลยนะ ประมาณ 7-8 เซนนะครับ ส่วนถ้า กางออกมายาวๆ นี้จะเท่าไหร่เนาะ ปึ๊บ สุดนี่ว่า 50 เซนเลยนะครับ โอ้โห ก็ถ้ามันไม่ชัดยังไงก็ขออภัยนะครับ พอดีแสงมันอาจจะไม่สว่างมากพอเนาะ นี่ 50 เซนนะครับ สายนี้ค่อนข้างยาวนะครับ เดี๋ยวผมวัดแค่นี้ก่อนให้ก่อนนะครับ ประมาณ 14-15 เซนนะครับ นี่ 10 เซนตรงนี้นะครับ หน้ากว้างก็ 4 เซนนะครับ ก็เอวใหญ่ๆ ก็ปรับได้นะครับ เอวบางๆ ก็หดสั้นนะครับ ผมว่ามันฟรีไซส์ครับเนี่ย มันได้ทุกขนาดแหละเนี่ยครับ ยืดด้วยนะครับ ด้านในก็เอาไว้ระบายอากาศได้ดีนะ เป็นรูๆๆ แบบนี้นะครับ นี่ มาลองใส่ของให้ดูกันก่อนนะครับ ช่องใหญ่ที่สุดนี่ปกติก็เราก็จะใส่นี่มือถือนะครับ อันนี้เป็นมือถือตัว Samsung Galaxy Note Plus 10 Plus อ่ะ นี่เต็มเลยนะครับ ใส่ได้เนาะ ก็หน้ากว้างมันจะประมาณไหนเนี่ย อ่ะ เดี๋ยววัดให้ดู ประมาณเนี่ยครับ 8 เซนนะครับ แล้วก็ยาวประมาณ 17 อ่ะ 16 ครึ่ง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่ปุ๊บ นี่ก็ใส่ได้นะครับ รุ่นโน้ตมันใหญ่อยู่แล้วเนาะ ดังนั้นก็เหลือสเปซอีกตั้งเยอะนะครับ เห็นนะครับ ตรงนี้นะ ด้านบนก็เหลือนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ใส่ได้นะครับ แล้วก็สมมติมีนาฬิกา แยกช่องแล้วกัน เดี๋ยวเป็นรอยเนาะ ปึ๊บนะครับ นี่ช่องเล็กๆ นี่ก็ใส่นาฬิกาได้นะครับ ปึ๊บ แน่ เออ มันโอเคเนาะ ฝั่งนี้ก็ลองใส่กุญแจดูนะครับ กุญแจรถนะครับ ประมาณนี้นะ ลองดูก่อน ฟึบฟึบฟึบ นึกว่าจะใส่ไม่ได้ นี่ได้นะครับ นี่ทำให้มันแบนๆ นี่แบบนี้นะครับ ว้า มันโอเคเนาะ เดี๋ยวลองใส่หูฟังดูนะครับ มาจำลองแล้วกันนะครับ หูฟังอาจจะไม่มี เอานี้ก่อน นี่ ขนาดหัวชาร์จนี่ออกมาได้เนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ ปึ๊บนะครับ ไม่ใช่เอาหูฟังลอดมานะครับ เราก็เอาสาย <laughs> เสียบเข้าไปตรงนี้นะ แล้วมันทะลุออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็นี่ได้นะครับ โอเคเนาะ เพราะด้านในมันเป็นคล้ายๆกับยางอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พอยางมันเบียดกัน มันก็จะปิดรูตรงนี้นะครับ ก็เวิร์กอยู่นะ นี่ โอเคนะครับ นี่ทดลองใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ได้นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวเอาไปลองวิ่งกัน ก็รีวิวสั้นๆนะครับ ถ้าใครสนใจผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทุกคลิปของช่องผมเลยนะครับ จะเป็นการรีวิวสินค้าที่ซื้อมานะครับ และอะไรที่มันมีประโยชน์ก็จะทำไว้ในช่องนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ